กราบสวัสดีงามๆค่ะพี่น้องค่ะ คลิปแรกเป็นทางการนะคะ หลังกลับมาจากประเทศไทยได้สิบมื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อืม ประเทศไทยฮ้อนฮ้อนพี่น้อง สี่สิบองศา สี่สิบเอ็ดองศา สี่สิบสององศาค่ะพี่น้องค่ะ อืม ยาย่านี่เหียฝด เหียฝด เอ้ย มีแห้งหลายพี่น้อง ฮ้อนก็อดเอา เมียแดดก็อดเอา อยากให้เหียมันออกพี่น้อง อื้ย ยาย่ายัง ยังมัก อยากอยู่อยากอาบแดด อยู่เมืองไทยต่อเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นเด้พี่น้อง อืม แต่ว่าก็ต้องกลับมาเนาะ ลูกสาวไปโรงเรียนพี่น้องค่ะ อืม เหียฟดออก เหียไหล เหียฟด เอ้ย มีแห้ง มีแห้งพี่น้อง อืม อยู่เนี่ย อยู่เนเธอร์แลนด์ อยู่ยุโรปเนี่ย มัน มันบ่มีแดด บ่มีเหีย พี่น้องค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้บ่ค่อยกระปรี้กระเปร่า อันนี้เว้ากันตรงๆเลยเนาะ อืม ยาย่าอยากไปประเทศไทยไปเอาแดดพี่น้องค่ะ อืม อาบแดดบ่แน่ บ่แม่นว่าอาบเบิดมื้อเบิดเว็นเด้ มันอาบบ่ได้ สี่สิบองศา สามเก้าองศา สามห้าองศาเนี่ย มัน มัน มันอาบบ่ได้ ยาย่าก็ได้แดดอ่อนๆ ช่วงหกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าพี่น้องค่ะ แล้วก็ยามแลงก็สี่โมงห้าโมงแลงพี่น้อง อืม นั่นล่ะ ขนาดว่ายามเว็นนี่อยู่ใน อยู่ในโฮมนี่เหี่ยไหลเหี่ยซึมออกพี่น้อง เพราะว่ามันร้อนคัก แล้วยาย่าก็มัก อืม มักอยากให้เหี่ยออก เพราะว่าอยู่นี่เหี่ยบ่ออกเลยพี่น้อง อืม นั่นล่ะ เนี่ย เดือนหน้าก็เข้าซัมเมอร์เข้าหน้าร้อนแล้ว สาธุเด้อ ขอให้มีแดดเด้อยาย่าอยากอาบแดด อืม อยากให้เหี่ยมันไหลออก เพื่อหยัง เพื่อสุขภาพเฮานำเนาะพี่น้องเนาะ อืม พี่น้องค่ะ ยาย่าไปเมืองไทยมีความสุขหลายหลาย ได้ไปอาบแดด ไปพักผ่อน ไปกินแนวกินที่ยาย่ามัก ได้กินเกือบทุกอย่างที่คิดอยากกินแม่พี่น้อง อืม ที่ ที่ ที่บ่ได้กินที่คิดอยากก็คือแกงไก่บ้านไซลอน อืม บ่ทันได้เฮ็ด นอกนั้นอยากกินหยังได้กินเบิดทุกอย่างพี่น้องค่ะ โชคดีค่ะ นี่ล่ะคือเสน่ห์ประเทศไทย เสน่ห์อีสานบ้านเฮา เสน่ห์คนอีสานกินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องค่ะ อืม Yaya นี่มีความสุขหลาย โอ้ย กลับบ้านปีนี้ มีความสุขคักพี่น้องค่ะ ตามที่ Yaya ลงคลิปสั้นไปล่ะค่ะพี่น้อง อืม ปีนี้บ่มีแผนไปเที่ยวต่างประเทศ แต่สามีบอกว่าก็จะไปอยู่ จะพาไปอยู่ อาทิตย์หนึ่งหรือสิบ สิบสองมื้อ นั่นหมายถึงว่า ลูกสาวปิดเทอมหกอาทิตย์ Yaya ก็ได้มีเวลาอยู่ อยู่บ้านสี่อาทิตย์กว่า ช่วงสี่อาทิตย์กว่านี่ขอให้มีแดด ขอให้อากาศดี Yaya จะอาบแดดคักๆ เอาแดดเอาเหี่ยออกพี่น้องค่ะ อืม นี่ล่ะคือวิถีชีวิตคนเมืองนอก เมืองหนาวพี่น้องต้องการแดดอีหลี อยากให้มีแดด อยากให้มีเหี่ยค่ะพี่น้องค่ะ อืม ผู้ใดอยู่เมืองนอกก็สิรู้รสชาติเนาะ <laughs> รสชาติของชีวิตแหมพี่น้องค่ะ อืม พี่น้อง Yaya มาเฮ็ดคลิปนิดๆหน่อยๆเพื่อได้มาทักทายพี่น้องนะคะพี่น้องค่ะ หลังจากกลับมาจากประเทศไทยเนาะ อืม พอได้มาทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม พี่น้องกำลังจะเข้ามาติดตามเข้ามารับชมก็ขอบคุณล่วงหน้าค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องแวะไปเวียนมา เลื่อนโทรศัพท์ไปมาเห็นคลิป Yaya ก็ลองเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มักกะเบิ่งบ่มักกะเบิ่ง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ คลิป Yaya ชิวๆเพลินๆง่ายๆสบายๆ ตามสไตล์ Yaya นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ Yaya เป็นคนง่ายๆสบายๆเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสี่ร้อยการติดตามพี่น้องค่ะ สำหรับ Yaya เนี่ยถือว่าไปเร็วคักอีหลี ช่วงหลังๆมานี่ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ